กลางถนน
ดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นั่น
ก็ได้รับบาดเจ็บเป็นคนขับเองสามารถช่วยเหลือตัวเองออกมาจากรถได้เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างโรจนสถิตพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยาก็ปฐมพยาบาล
เองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็
ส่งโรงพยาบาลบางละมุงทำการรักษาต่อนะครับ เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บันทึกภาพที่เกิดเหตุแล้วก็นำรถกระบะออกไปเก็บรักษาไว้ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากฝนตกถนนลื่นครับคนขับขับมาด้วยความเร็วก็เกิดเสียหลักตกร่องกลางถนนแล้วก็ไปชนกับต้นไม้จนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
เราขอเอาทอชประมาณสามกองนะคะ
สาเหตุของคนขับ มีบาดแผลไปไว้ครับ
ค่ะ อย่างที่รายงานไปนะคะหลายอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะว่าฝนตกถนนลื่นนะคะตรงนี้เนี่ยทางอุตุนิยม แล้วนะคะว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เรียกว่าทั่วประเทศเลยนะคะเหนือกลางใต้อีสานตะวันออกนะคะระวังเรื่องของฝนฟ้าด้วยค่ะเพราะว่าจะมีลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่แต่อย่างที่บอกไปนะคะตอนต้นก็คืออากาศเนี่ยมันก็จะคลายความร้อนลงซึ่งสภาวะอากาศแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นอย่างที่บอกไปคือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามวันนี้ทุกภาคของประเทศไทยเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะคุณผู้ชมใต้ต้นไม้ใต้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ไม่แข็งแรงนะคะระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตกเอาไว้ด้วยค่ะ
ครับเหตุก็เกิดขึ้นหลายครั้งเลยนะฮะที่สำคัญคือนอกจากฝนตกถนนลื่นอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ต้องขับรถระวังนะอาจจะลดความเร็วลงมานิดหนึ่ง
ขอเอาเป็นลูกธนูก่อนนะคะเพราะว่าอยากจะได้ลูกธนูมากๆเลย
อุบัติเหตุที่เคยเกิดจากรถที่ขับมาด้วยความเร็วสูงนะครับ มาต่อกันที่เรื่องราวน่าเศร้านะครับคุณยายวัยแปดสิบสองปี
ลูกธนูแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ จึ๊บ
ถูกหมานะครับสุนัขเนี่ยรุมกัดสี่ตัวก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เวลาต่อมาเสียชีวิตนะครับ นี่แหละครับคือที่บริเวณหน้าบ้าน
เห็นไหมหมาจะกัดเลยอ่ะ
หมู่ที่ห้า บ้านตรอกนางโล่งตำบลตรอกนางตรอกนอนนะครับขออภัยอำเภอ้ขลุงจังหวัดจันทบุรี
แม่ก็ ได้เวลาตัดไม้แห่งชาติแล วตัดไม้ตัดไม้
เจ้าหน้าที่
ตัด
ที่เจ้าหน้าที่ศูนย์มูลนิธิครับกำลังช่วยนำหญิงชราวัยแปดสิบสอง
ตัด ตัดตัดอ่ะ ตัดตัดอ่ะ
ปีซึ่งถูกสุนัข
มามา
รุมกัดก่อนส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชจันทบุรีแต่ในที่สุดครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งทราบชื่อคือนางครามโชติสุวรรณ
ต่อไปค่ะ มาเลยค่ะ
ตรวจสอบบาดแผลนะครับที่บริเวณลำคอเนี่ยพบว่าเส้นเลือดใหญ่
ได้เวลาตัดต้นไม้เลยตัดต้นไม้
ขาด ถูกสุนัขที่เป็นตัวต้นเหตุก็คือเจ้าดี้
ตัดแอปเปิลมาด้วยนะ ชอบแบบในยุคหินนะคะ <laughs> มันดีอ่ะเออ
ถนนกับรถไวเลอร์หญิงชราวัยสองปีกว่าก็เข้ามากัดก่อนนะครับ
ยุคเพชรก็มีนะก็แบบก็ชอบอ่ะเออยุคเพชรอ่ะ
แล้วก็ถูกเจ้าทาโร่สุนัขพันทางสีดำเทาเจ้าจูดี้สุนัขพันทางสีขาวน้ำตาลแล้วก็เจ้าแก่สุนัขพันทางตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะก็ ถามว่าต้นไม้พี่คะต้นไม้พี่นี่จะปล่อยไว้ถึงชาติหรือเปล่า
รุมกัดซ้ำ
ก็วันนี้จะเป็นวันตัดต้นไม้แห่งชาติของ Minecraft นะคะ
จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว สุนัขสี่ตัวเนี่ยเป็นของนาง
เราจะมาเล่าเรื่องตำนานของ Minecraft เลย
นะครับที่เป็นญาติกับผู้เสียชีวิตด้วยตรวจสอบพบคราบเลือดของหญิงชราอยู่บริเวณหน้าบ้านครับ
เดี๋ยวนะ ขอบล็อก ที่ขอนแก่นหน่อยนะ
เสียงของมูลนิธิเจ้าที่ครับ
จึ๊บ
บริเวณคอลักษณะเป็นไง มีรอยเขี้ยวแล้วก็แผลฉีก
ครับเป็นรอยเหมือนรอยฟัน
เหมือนว่าหักคออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อกัดเข้าไปไหนทำท่ากัดเข้าไปไง
จึ๊บ
ประมาณช่วงแถวๆนี้ครับ
จึ๊บ จึ๊บ
อ๋อ อย่างนี้ป่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เป็นข้างๆเป็นข้างๆนี้มากกว่า
อ๋อตัดคอเลย
เพราะว่าแขนข้างนี้ไม่มีแผลมีแต่ช่วง
วันนี้ก็จะต้องมาตัดต้นไม้นะฮะ
ทางด้านของเจ้าของบ้านก็ออกมายอมรับผิดนะครับ แล้วก็บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น พร้อมกับบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีคนอยู่ที่บ้าน แล้วก็สุนัขไม่ได้ถูกล่ามไว้
จึ๊บ
ก็เลยเป็นเหตุให้สุนัขหลุดออกมา แล้วก็รุมกัดยายตอนไหนก็ไม่รู้ มารู้อีกทีนึงคือชาวบ้านเนี่ยโทรมาบอกตน ให้รีบไปดูแล้วก็พบว่าคุณยายเนี่ยเสียชีวิตไปเสียแล้ว ทั้งนี้ตนเองนะครับก็ทำโครงหักแล้วก็ทุกเรื่องแล้วก็จะช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นญาติของแฟน
อ้าว เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยโดนสุนัขของตนเนี่ยกัดแล้วเป็นครั้งที่สามแล้วด้วยนะครับ
กินข้าว
โดยในสองครั้งแรกที่บอกว่าเคยบาดเจ็บแล้ว